สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ก็เจอกับพี่ลีอีกครั้ง วันนี้พี่ลีจะมาสุ่มเอาชุดโปรลีซึ่งมันมาแต่เมื่อวาน มันบอกว่าจะมาแค่สองวันเท่านั้น มันมาได้หลายชั่วโมงละ ตอนนี้มันจะหมดเวลาอีกเจ็ดนาทีสี่สิบแปดวิ เอ้ยไม่ใช่อีกเจ็ดชั่วโมงสี่สิบแปดวินาที มันสิหมดน่ะ ตอนนี้พี่ลีก็ต้องฮีบสุ่มเอาแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสีสายเกินไป มา มันให้เริ่มต้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรว่ะทุกคน แล้วก็ถ้าพี่ลีสุ่มไม่ได้ล่ะ ถ้าสุ่มไม่ได้มันจะมีโทเค็นให้ทุกคน มีสี่โทเค็นเขาเรียกว่าคริสตัลมังกร ชุดนี้พี่ลีอยากจะบอกเลยนะว่ามันใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย เดี๋ยวพี่ลีจะสุ่มมันมาให้ดูว่าทำไม เอฟ ซี พี่ลีเชิญมาจังวะ พี่ลีจะกดเลยนะครับทุกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรมา โอ้ยทุกคนพี่ลีได้ท่าถาวรท่าทางถาวรเย็ดเย็ด พี่ลีจะสุ่มต่อเลยละกันเฮ้ยแต่ว่าพี่ลีมีของฟรีมาพี่ลีจะใช้สุ่มแบบฟรีแบบนี้ไปก่อนละกันมันบอกว่าพี่ลีจะได้รับสิทธิ์หมุนสามครั้งอุ้ยท่านี้พี่ลีจะไม่ให้เลยนะอันนี้ของดีเลยมาว่ะสิทธิ์หมุนว้าว หมุนฟรียังได้ทุกคนดูลองไปสุ่มเอานะพี่ลีหมดไปแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรเองแล้วพี่ลีจะกดสุ่มเอาต่อเลยละกันนะครับ <laughs> ว้าวอ่ะโอ้โอ้โอ้ อันนี้พี่ลีมีแล้วครับแต่ก็มันดวงดีจัดมันอยากให้พี่ลีอีกครั้งที่สองเฮ้ยยังไม่มีหรือเปล่าโอ้ยและพี่ลีขออนุญาตกดรับท่าไปก่อนส่งไปห้องแต่งตัวเรียบร้อยครับสวมใส่โหพี่ลียังไม่มีนี่ไอ้กระเป๋าตัวนั้นน่ะแล้วจะถ้าเป็นแบบนี้พี่ลีก็จะเลือกแบบรวดเร็วแล้วก็หมุนสิบสามครั้ง พี่ลีได้คริสตัลมังกรว่ะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้พี่ลีก็ต้องได้มาสองอันละพี่ลีได้มาสองอันละพี่ลีจะกดรับไปก่อนนะเฮ้ยมันคืออะไรเย็ดแล้วรับต่อแล้วโอ้ยพี่ลีกดไปกี่ครั้งแล้ววะหมดไปกี่เพชรแล้ววะทุกคนนับดูนะ <laughs> มา เย็ดรอบนี้พี่ลีไม่ได้วะหมุนครั้งต่อไป ในเมื่อพี่ลีหมุนแล้วมันไม่ได้พี่ลีก็ต้องใช้ของฟรีแปดครั้ง แปดครั้งโอ้ เกือบได้ทุกคนแต่ก็นี่ไง <laughs> ทำไมมันง่ายแบบนี้วะโอ้ยหมุนครั้งต่อไปหมุนครั้งต่อไปแค่สองครั้งเองมามาให้มันได้แบบนี้เซ ปึ๊บ โอ้ยรอบนี้ไม่ได้วะโอ้ยหมุนฟรีอีกหมุนฟรีอีกใช้สิทธิ์ฟรีใช้สิทธิ์หมุนฟรีเรียบร้อยครับทุกคนรอบนี้ไม่ได้วะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรมา เย็ดเย็ดเย็ดโว้ยครั้งต่อไป หมุนครั้งต่อไปมา ร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรโอ้ แล้วมันให้พี่ลีท่าเก่าว่ะท่านี้พี่ลีได้แล้วครับทำไมมันดวงดีแบบนี้วะครั้งต่อไปโอ้โห โอ้ยโอ้ แบบนี้มันต้องหลับตาซุ่ม จะ สวยท่าเก่าท่าเดิมเลยร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรมาโอ้โห โอ้ทำไมมันยากแบบนี้วะครั้งสุดท้ายทำไมมันยากแบบนี้วะโว้ยแบบนี้มันต้องใช้ของฟรีของฟรีของฟรีมาปึ๊บไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับครั้งต่อไป ครั้งต่อไป อุ้ยไม่ได้วะทุกคนมันหมายควยว่ายังไงแล้วมันไม่ได้วะได้รับสิทธิ์ฟรีหนึ่งครั้งไม่ได้มาครั้งสุดท้าย กูไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้ว พี่ลีหมดไปกี่เพชรแล้ววะบอกพี่ลีหน่อยตอนนี้พี่ลีไม่ได้นับเลยนะครั้งต่อไปครั้งต่อไปไม่ได้วะครั้งต่อไปโว้ยไม่ได้วะครั้งต่อไปว้าว ทำไมครั้งสุดท้ายมันยากแบบนี้หมุนแบบรวดเร็วพี่ลีไม่รอนะพี่ลีน่ะฮีบสุ่มฮีบไปแล้วก็ฮีบได้ฮีบกดสวยไม่ได้วะไม่ได้โอ้ยมันจะไม่ให้พี่ลีจริงเหรอวะครั้งต่อไปหมุนไม่ได้วะครั้งต่อไปหมุนโอ้ หมดไปเยอะมากหมดไปเยอะมากครั้งสุดท้ายทำไมไม่ได้แค่อันเดียวเองคริสตัลแค่อันเดียวเองนี่ได้มาละสามทำไมครั้งที่สี่มันยากแบบนี้วะครั้งต่อไปมาโอ้ แล้วมันจะไม่ให้พี่ลีจริงเหรอวะ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ก็ต้องสุ่มต่อไปซิดโน มันไม่ให้พี่ลีจริงเหรอ สุดนักแข่งโปรลีกมันไม่ให้พี่ลีจริงเหรอวะ เซตเย่ โอ้ย ทุกคนรถพี่ลีตึงไหม พี่ตึงก็บอกว่าตึงตาไม่ตึงก็บอกว่าไม่ตึง มันตื่นเต้นจังวะ ยังไงเสร็จโว้ยสวมใส่เว้ย เว้ยกระเป๋าออกกระเป๋าไม่สวยวะกระเป๋าอยู่ไหนวะคอลเลกชันเฮ้ยกดติ๊กตรงนี้ ไม่ให้แสดงเรียบร้อยเข้าไปที่โซนฟรีสไตล์เอ้ยโซนฟรีสไตล์มาว่ะ โคตรเท่